เกมนี้หาเงินได้จริงไหมนะครับผมก็ขอตอบเลยนะผมว่า หา ruby ยังไงครับผมในการวิธีหาผมนะครับผมวิธีหา ruby ในสำหรับผมนะครับผมก็คือ 1 คือการ โอเคนะผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่ผม Gen Star เช่นเคยแล้วนะครับผม แล้ววันนี้ก็อยู่กับเกม RohanM นะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงมาเป็นเดือนแล้วนะครับผม ก็ตอนวันนี้นะผมก็จะมาอัปเดตนะผมว่าผมเล่นเกมนี้มาทั้งหมด 3 เดือนได้กว่าๆนะผมเกมนี้หาเงินได้จริงไหมนะครับผมแล้วถ้าหาได้ทั้งหมดกี่บาทนะครับผมแล้วต้องขายอะไรถึงจะได้เงินได้ ruby ครับผมเอาไปขายแบบนี้นะครับผมก็ วันนี้ผมจะมาบอกกันนะครับผม เอาวันนี้มากับฉากกับการตีบอสกิลนะครับผมเดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับผมว่าบอสนี้นะครับผมจะเกิดทุกวันเลยนะครับผม ก็ มันต้องทุกคนต้องคนที่จะตีบอสได้ต้องมีกิลนะครับผมกิลต้องเลเวล6ขึ้นไปนะเห็นไหมครับผมต้องกิลเลเวล6นะครับผมสิทธิประโยชน์นะครับผมเมื่อคุณเวล6ก็คุณสามารถ guild house นะครับผม ไปตีบอส dungeon ได้นะครับผมก็คือบอสกิลนั่นแหละโอเคนะผมมา คุยกันดีกว่าว่าเรื่องแรกคือ เกมนี้หาเงินได้จริงไหมนะครับผมก็ขอตอบเลยนะผมว่าจริงครับผมเป็นเกมแรกนะครับผมที่สามารถทำให้ผมได้เงินจากการเล่นเกมนะครับผมก็แบบภูมิใจในตัวเองมากครับผมว่าแบบเฮ้ยมีเกมที่แบบทำให้เราได้เงินจริงด้วยเว้ยเนี่ยก็ได้ทั้งความสนุกนะครับผมได้ไปล่าบอสนะครับผมอัปเกรดของนะครับผมแล้วได้มาทั้งหมด กี่บาทนะครับผมจากการระยะเล่นเวลา3เดือนนะครับผมก็ขอตอบตรงๆครับผมว่าได้มา450 บาทแล้วครับผมตอนนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวขึ้นใบเสร็จให้ดูนะครับปึ๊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 บ ปึ๊บ ก็นี่แหละครับผม ก็ผมจดไว้นะครับผมว่าขายครั้งที่1นะครับผมขายไปเท่าไหร่ขายอะไรแล้วได้มากี่บาทเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับผม นั่นแหละครับผม แล้วทั้งหมดที่ผมขายนะผมไม่ได้เกี่ยวกับขายไอเทมเลยนะครับผมจะขาย ruby อย่างเดียวเลยนะครับขาย ruby ได้เงินนะครับผมแล้ว ruby เอามาจากไหนนะผมก็ทำการขายของนะผม หา ruby ยังไงครับผมในการวิธีหาผมนะครับผมวิธีหา ruby ในสำหรับผมนะครับผมก็คือ1คือการเก็งราคาไอเทมนะครับผมก็ เก็งราคาไอเทมคือยังไงผมว่าคนอื่นจ้องแล้วผมจะจ้องที่เครื่องรางนะครับผมจะกดไปทั้งหมด แล้วก็กดราคาน้อยสุดนะครับผมจะรอคนนะมันจะมีบางทีมันจะมีคนขายพวกเครื่องราง10 ruby ครับผมจะรีบกดซื้อนะครับผมแล้วก็รอราคามันขึ้นใช่ไหมครับผมก็จะขายในราคาประมาณ40กว่า ruby ครับผมก็ได้กำไรมาทั้งหมด30กว่า ruby นะครับผมหักทุนนะครับ ไอ้ยังแล้วก็นี่ครับผมเครื่องรางมังกรก็ได้นะครับผมแต่ผมไม่กล้าลงทุนเยอะไปนะผมจะลงทุนกับเครื่องไอ เนี่ยชิ้นส่วนมังกร สีม่วงนะครับผม นี่ครับผมเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยอ่ะเหนียวผม strength นะครับผมราคาถูกพอดีเลยผมซื้อมาปุ๊บ ผมรอราคามัน แล้วผมรับเดี๋ยวพอผ่านไปวันหนึ่งผมก็สามารถเอาไปขายได้ผมก็จะขายอยู่ที่ประมาณ400 ruby ได้นะครับผมก็ได้กำไรมาแล้วนะครับตอนนี้คือยังขายไม่ได้ต้องรอ1วันนะครับอันนี้คือเครื่องราง นะครับผม มีนะครับผมหางมังกรนี่นะครับผมใครสนใจ ติดต่อมาได้นะครับผมคอมเมนต์บอกกันได้นะผมว่าสนใจนะครับผมขายอยู่ที่ ผมขาย630 ruby แล้วกันอ่ะ ผมขายนี่ให้นะครับผมขายให้ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผม630 ruby นะครับก็เป็นหางมังกร T2 นะครับผม WIS นะครับบวก5นะครับผม นี่คือวิธีที่1เก็งกำไรนะผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมเก็งกำไรจริงเปล่าเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับผมเครื่องรางเห็นไหมครับ11 ruby 11เนี่ย10 ruby 11 ruby นะครับผมเนี่ย ผมซื้อมาประมาณ150 ruby แล้วดูเวลาผมขายออกนะครับผมขายออกเท่าไหร่ หาแบบนี่ครับผมขายออกอยู่ที่350 ruby เนี่ยผมขายออกตั้ง350 ruby ผมได้มา199 ruby ก็ได้ประมาณ144 ruby นะครับผมนี่คือกำไรที่ผมได้มานะครับเห็นไหมครับผม เก็งกำไรแต่ก็ต้องการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมก็อันนี้เป็นเงิน ruby ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับผมก็บางทีราคามันจะตกต่ำมากเลยนะครับผม อย่างครั้งหนึ่งผมซื้อ เนี่ยผมกระโปรงเนี่ยผม เป็นเลกกิ้งครับผม เลกกิ้ง150แล้วผมขาย200ไปเนี่ยขายไม่ออกสุดท้ายผมต้องขาย150เหมือนเดิมผมก็ขาดทุนไป12 บาท12 ruby เนาะ นะครับผมวิธีที่2นะครับผมวิธีที่2ของผมนะครับผมก็ไม่ได้ยากเลยนะครับผม วิธีที่2ก็คือการขายของตามไอเทมในสมุดนะครับผมเรียกว่าสมุดอ่ะมันเนี่ยเครื่องรางนี้ครับผม กดเข้าไปไหมครับแล้วก็กดที่คู่มือนี่ครับผมเรียกว่าเป็นสมุดอ่ะเพราะมัน เอาไปแบบผนึกเข้าไปอะครับผมเครื่องรางนะครับผม ขายเครื่องรางก็ได้นะครับเห็นไหมครับเครื่องรางเต็มเลยผมก็เป็นคนที่แบบหาบอสตีบอสครับผม ตีบอส map นี้ตีบอส map นั้นนะผมหาเครื่องรางมาขายนะครับเดี๋ยวผมให้ดูประวัติการขายผมแล้วกัน เครื่องรางเต็มไปหมดแล้วครับเนี่ยผม ไม่ใช่มาจากการเก็งราคาอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่ามาจากการ เนี่ยเห็นไหมเต็มเลยเนี่ยมาจากการผมตีบอสได้มานะครับผมแล้วก็มาขายนะครับ แล้วนี่นะครับผมก็เป็นหนึ่งวิธีนะครับ แล้วก็วิธีนี้ผมแนะนำนะครับผม เพียงคุณมีแค่เสื้อนี้ครับผม คุณมีดวงแล้วก็คุณก็มีชุดพวกชุดสีม่วงครับผมระดับหายากนะครับผม พวกชุดเกราะระดับหายากใช่ไหมครับ คุณอัพให้มันเต็มใช่ไหมครับแล้วคุณก็กดอัปเกรด แล้วก็คุณก็อัปเกรดอะให้มันเป็นเวลบวก10อย่างเนี้ยบวก10ถ้าบวก10ราคาเอาไปขายผมราคาจะอยู่ที่ก็ประมาณ 45-55 รูบี้ได้นะครับเนี่ยผมให้ดูประวัติการขายของผมเลย เห็นไหมครับผม เนี่ยผมอันนี้ผมขายอยู่ที่47 ruby เห็นไหมครับขายออกครับ เนี่ยขายออกครับผม อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ผมแลกเปลี่ยนนะ เนี่ยผมขายออกครับ ขายออกง่ายมากครับผมอยู่ที่ดวงด้วยนะครับผม กว่าจะอัพได้ประมาณบวก10นะผมมันยากมากเลยนะครับ ไม่ได้ง่ายเลยเปอร์เซ็นต์ที่บวก10มันยากมากแล้วถ้าคุณบวกได้12บวก12คุณจะขายมันได้ประมาณ100 ruby นะครับผม ถ้าบวก10ก็55 ruby เห็นไหมครับผมแค่เพิ่มมาบวก2นะครับคุณสามารถขายได้ประมาณ100กว่า ruby นะครับผม ยิ่งอัพสูงครับผมเปอร์เซ็นต์การที่จะสำเร็จยิ่งน้อยนะครับผมแล้วถ้าไม่สำเร็จนะครับมันก็จะลบ1ไปให้นะครับผม ก็อยู่ที่ดวงนะครับผม <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ตีบอสนะผมเหลือ6นาทีไม่รู้ตีทันเปล่า ก็หวังภาวนาให้มันตีทันแล้วกันนะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมแค่จะมาบอกวิธีการหา ruby สำหรับผมนะผมวิธีการหา ruby แบบผมแล้วก็เกมนี้ได้เงินจริงนะครับผมไม่ได้หลอกนะครับผมเกมนี้แบบเกมแรกในชีวิตเลยนะครับผมที่ได้เงินจริงครับเดี๋ยว part หน้านะครับผมอาจจะพาทุกคนไปตีบอสกันก็ได้นะครับผมไปหาบอสตีบอสหาให้ดูว่าขายเครื่องรางมันขายดีขนาดไหนนะครับผมโอเคนะผมถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าคอมเมนต์แล้วผมถามนะครับผมบางทีผมอ่านแล้วผมไม่ค่อยเข้าใจผมก็จะถามไปนะผมก็กรุณาตอบด้วยนะครับผมว่าแบบใช่ที่ผมถามเปล่าถ้ามันตรงจริงๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับผมก็ที่ถ้าผมทำไปแบบเนี้ยจะมีคนดูหรือเปล่าแบบนี้ครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อี จะได้อะไร กล่องนี้นะครับผม มาดูว่าผมจะได้อะไรนะครับในกล่องนี้ พร้อมไหม ฮึบ โอ้อะไรวะเนี่ย โอเคท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งถ่ายคลิปเสร็จเมื่อกี้เลยครับผมพอผม ถ่ายคลิปเสร็จแป๊บเดียวผมมีคนมาซื้อบี้อีกแล้วครับ ผมขายเรท7นะครับ ครับ ลูกค้าคนนี้โอ้โหซื้อเยอะมากครับผมนี่ก็50 บาทครับ ตอนนี้ก็ เคยซื้อไปแล้วรอบหนึ่งโอเคครับตอนนี้ลูกค้า ทำการขอแลกเปลี่ยนส่วนตัวแล้วนะครับผม อันนี้กลุ่ม จะได้30นะครับกดซื้อเลย เนี่ยผมแล้วเราก็แคปหลักฐานไปให้ดูนะครับว่าซื้อ นี่ครับผมโอ้ยอันนั้นรูปแฟนผม อย่าไปสนอย่าไปสน หาบี้ยังไง โอเคสุดท้ายผมก็บอกวิธีการหารูบี้ของผมให้เขาดูแล้วนะครับ นี่ผมประมาณนี้ครับผม บ๊ายบายครับ